ของป่าเต็มตา ข่อยมาแต่ว่าบ้านภาษีบ่
สบายด
ข่อยมาแต่ที่สวนีตินี่
พ่อพี่น้องสบายดี FC ว่าสุขุสุคนมื้อนี้แม่น้ำคิงมาอันนั้นบันซ้อเนาะพี่น้อง
มา
มากับอันนั้นป่าเนาะมากับเอื้อย
นี่พี่น้อง
แล้วก็
เมืองสนาสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เป็นตัวเมือง
แม่นเอา
เอาว่ะ
หับมาให้อันนั้นลุงกี้ป่าเราเอาหับมาให้ลุงกี้ก็ได้มานำเราแล้วก็เห็นเขาขายปลาพี่น้องมึงเนี่ย ปลาอันนั้นปลาน้ำคลองเนาะเป็นปลา
ถือบ่พี่น้อง
ปลาน้ำคลองนะ
ปลาน้ำคลอง
ปลาคอขึ้นเนาะ
ปลาคลองเกิดพี่น้อง
ปลา
ถ้าก็เลยสิซื้อเมื่อไว้
ปลาอีหยังก็เขาเอิ้น
กระโดด
ฮะ
ปลาอีหยัง
ปลาปากปลาเปียนเฮา
ปลาปากปลาเปี้ย
ปลาปากปลาเปลี่ยนโอ
กระโดด
้ ทงหนึ่งเศร้าหาพันเป็นเงินถ้าผมเท่าไรดีแล้วเนี่ย
เออ
บ่หอดหอดร้อยเนาะ
25,000 ก็บ่ฮอดร้อยประมาณ
ประมา
หาอีเบี้ยหาอีเบี้ยหัน
70 บาท
ณ70 บาททงหนึ่ง 70 บาทมึงเนี่ยพี่น้องบอกได้ได้หนึ่ง
แหละตัวนี้รักอะไรข้างเขารักแก้วหันแหละหานใหญ่หันแหละ
โตกับบักใหญ่ๆหนึ่งเนาะ
บำบัด
เดี๋ยวหาสิซื้อ
แพงใน
แม่ข่อยเห็นใช่ไหมหันเราเคยมาซื้อเบียร์น้ำเจ้าเคย
ไปอันนั้น ขายอีพอก็อีพอแล้วหมักก่อยพี่น้อง
แล้วว่าข่อยเอาเบียร์ข่อยเมื่อซื้อ
เอานี่เอาตัวใหญ่
เออ
เอาตัวใด
เออมีหานเบียร์
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี่แหละเนาะ
ตลาดขายหน่อย
ปลาของพี่น้อง
เอาบ่เอ่ย ฮะ
เอาตัวใหญ่
อยากเอาไปตากหั้นแหละเนาะ
ทางเขานักแก้วโดดหนาหันไม่เบี้ย
เอือบเอือบแล้วก็อันนั้นใบปีกค่ะก็แซ่บแซ่บละ
บ่
เออข้อยเคยเอือบเอือบหอมๆแล้วก็ปีกกินกับตำบักถั่วบักแตงแห้งแซ่
อืมแม่นนั่นแหละ
บ่
บแม่น
เออ
ทางเบิ่งก่อนพี่น้องว่าสิเอาหรือบ่เอา
เดี๋ยวข้อยสิเอาก่อนจักถุง
โอ้โหลูกก็ไปเห็นบ่
ตัวนี้เนาะ
ปลาตัวเจ้าให้ก็ยังอยู่ป่า
เออคัน ว่าเจ้าเอาเจ้าก็ได้แต่ว่า
เอ้ยเอาออกมาก่อยได้เป็นอย่างผีมันก็มีครบเลย
ร่างหันความหมายว่าข่อยลูกข่อยออกมาลูกข่อยไปยามข่อยไปหาข่อยแล้วอื่นออกมามันสิเอาร่างมา
บ่
ปลาเพียไม่ไหมนะฮะก็คั่วเอาเข้าตู้ไว้สองตัวบัวกินตัวหนึ่งย่างตัวหนึ่ง
แล้วรถเขาบ่ได้จ้างค่ารถ คันว่าเจ้าให้ข่อยหันเออซื้อนำก็ได้
แต่มันใหญ่ได้
ยังอยู่ในเรือนนั่นจังว่าจักสิเฮ็ดจั่งใด
เออ เออมีร่างเบี้ยอยู่พวกไม้ข่อยคิดว่าจังซั่น
เอาบ่เอ่ย
นี่พี่น้อง
บ
ข้อยหามักซื้อ
่มันก็ได้
ถูกเลยนี่
ปลาอันนี้ข้อยหาเพราะว่า
ปลาแนวนี้เด้อ
ข้อยหามักเอือบแล้วก็ปิ้ง
เออคันว่าจะได้สมันเออ
ไปให้อีดากิน
เอือบใส่ข้าว
ก็เอาน้ำเจ้าให้ลูกกระจายเงิน
แซ่บเออเอือบใส่ข้าว
เอือบ
เออ
เดือกบ่ถือเพิ่นได้ถุง
ใส่ข้าวแล้วก็มาปิ้ง
เออ
นึ่งก็ได้
เพิ่นเลาะขายเนาะ
เข้าใจแล้วข่อยเมื่อวานนี่กับเรา
เห็นบ่
เลาะขาย
หั่นแหละ
นึ่งใส่
ตามทางถนนพี่น้อง
แต่ว่าบัดนี้ลูกข่อยสิเข้าเมืองข่อยบ่
ใส่ผัก
คิดเห็นแม่นางคิงเลาะขายปลาแต่กี้โอ้ยม่วนขนาดใดคันขายปลาขาด
อยากเสียค่ารถ บัดนี้มีโอกาสแล้วข่อยก็เลยว่าลูกเอ้ยไปเอาเบียร์ให้แม่นี่กับน้ำ
ก็ขายบ่ขาดก็เมื่อย
แม่กระจายเงิน
เมื่อย
คือกัน
เบียร์หั่นเบียร์หั่นข่อยจัง
<laughs> เมื่อยไปเอาถุงเลยเอ๋ยจ้ะวะ
ถุงนี้แหละตัวใหญ่
รับเจ้าเออ
เออ
แหน่
เอาไปเจ้า
ตัวไหนเออตัวใหญ่เสมอ
เออ
ตอนนั้น
เนี่ยเนาะ
เออ
เออเอาให้ดูคันว่าจะบ่
เอานี่แหละ เดี๋ยวแม่นางคิงสิเอาถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง
เออน้ำหิวหาแพ็คแล้วก็น้ำก็เสียไง
เอาไปไว้เอือบ ใส่ตู้
เออ
นี่แหละนะ จะบ่เอาวะ
ข้อย คันแม่นอันนี้ค่ะข้อยอยากปิ้
แพ็ค จะไล่ได้การรถให้ลูกข่อยแหละข่อยมากกระจายเงิน
งกินสดๆใหม่ๆโลดหั้นสิแซ่บอยู่ดอก
เออ
เขาเออเบิดเท่านั้นแหละ
สดอยู่ดอกนี่
หัดเมื่อบ้านแล้วเราบ่เพื่อเราสิได้เฮ็ดหั้นนะ
เอออันนั้นน้ำมันนี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่ใหญ่เด้
โอ
ตามสิได้เฮ็ดได้
้
เออ
กินอีกเนาะ
ยก็เอาเข้าตู้แล้วก็อันเอือบ
โอ้เป๊ป
เข้าตู้มันก็บ่
ไป
ซี่น้อยเด้เป๊ปซี่น้อย
แซ่บได
เออ้คันก้อยค่ะมันก็บ่อยากสดปานใด
ปลาเข้าตู้ อือ
แต่ว่าคันอันนี้หันก็จะพอเอาอยู่ดอก
นี่พี่น้องปลาหลายหลาย
เนี่ย
ปลาคอง
5-6ถุง ปลาแม่น้ำโขงขึ้นพี่น้อง
เออกระยาเลยสนะเอาซ้ำนั่นละ
หรือว่าเอา
เออ
ปลาธรรมชาติ
ตัวใหญ่นี่ดอกเธอ
เออ
ปลาแม่น้ำ
เออเดี๋ยวเออพ่อทำนั่นแหละกระจายเงินให้เอออืม
เดี๋ยวแม่น้ำคิงสิเอาถุงหนึ่งเนาะพี่น้อง เอาบ่จะบ่เอาบ่
เออ ว้าวดอก
เอาแม่ดาว
เด้เอาเดี๋ยวได้มีแต่แนวสิ
โอ้ยเสือโดดดูมาเห็นแต่ตัวมันก็ขอกันได้เลยก็ปล่อย
ตามหาไป แม่นอีหยังสุดเลย
นี่สิก่อนก่อนก่อนคอยไม่เห็น
อันนั้น เอากู
เออบ่เห็นหงยาน สบายดีป่าลูกนี่ติดุ
มืดบ่
มียังอะไรเห็นได้อันบ่
จริง
เด้ ตัวเด้อันตัวเด้
จริง
ซื้อ
สบาย
เออ
น้ำไผ่
ดีป่าลูกนะ
ถือตามทางกัน
ตัวโลเท่าไหร่
มาจากมันถืออันนั้นตัวหนึ่ง 300,000 ปลาย 300,000
เป็นโต โตละ 300,000กีบ
บ่ได้ได้นี่บอก โตหนึ่ง มันมีไปทางหาเขาเรียกปั่นคองหัน
นี่ก็เป็นบ้านป่าบ้านลูกเนาะพี่น้อง
อ่ะ
ฝนก็ทำท่าคือสิตก
เอามากระโพดมา
ไปเอาหมกกล้วยมาให้
มากระโพดมาแต่ใส่
เออกระโพดมาฝากกันนะหมกกระโพดอยู่สวนน่ะเด้เต็มอยู่
ไป ข้าวปลูกจนได้กินมากระโปง
โอ้ยมากระโพดบักลายมันนึงครับ
จะบ่เอาสบ่ ทุกซอยนี้ลูก
เขาเก็บมาว่านี่แบ่ง
คิดก่อนเนี่ย
ก็กล้วย
บ่แม่นมื้อนั้นบ่
นี่พี่น้อง อันนั้นก่อนสิมื้อเนาะเฮากับพากันมาเวกินตำพี่น้องกินตำอยู่หานข้างทางนี่แหละเนาะ
สีเหลืองเลย
กับเอื้อย
ไอติม
อีหยังได้อีหยังพากันได้อีหยังอันนี้
กินไอติมพี่น้อง
โอ้กินก่อนนะ
ถือไอติมมาสองอันกับหลาน
มืดบ่เฮ้ย อ่ะ
เอ้า
สั่ง โอ้ สิกินตำอีหยังหิวข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่านี่
เอาจะเอาตัวหน่อย
ตอนนี้ประมาณ น่าจะ11โมงปลายเนาะ เกือบ12พู้นแหละพี่น้องหิวข้าวเนาะเฮาก็สิพากันมาแวะกินตำ
นี่จะเพิ่ม
กินตำนอกบ้านในมื้อนี้ปกตินี่มีแต่ตำกินเองเนาะ
สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป้าดุงแน่ดุ หึ โธ่ม่วนแน่นอนน้ำคิงมื้อนี้
สบายดีป่าลูก
โดย
มา แต่เอาเป็ดพี่น้อง
แม่น
เอาเป็ดหน่อยอยู่บ้าน
ได้อย่างแล้วนะคันได้ออกเขื่อนนะทุกคนเนาะ
เมื่อกี้ แล้วก็เลยมาแวะกินตำเลย
ตำบ่รู้จะ
ข้างทางถนนเลยพี่น้อง
เป็นอะไรแม่นนี่พี่น้อง
บรรยากาศก็ดีนะ
เป็นทางผ่านเราเลยให้เห็นป้ายเราก็คิดอยากเนาะพี่น้องจะมีแบบว่าป้ายเป็น มันจะมีเพอแล้วก็ตำส้มเนาะ เดี๋ยวเราสั่งก่อนบ่รู้ว่าอ้อโอ้ยมัวมาสิเอาอิหยังนี่
เป็นสีเหลืองกับมัน
เอาอิหยังแหน่
กับเป็ดกับ ตัวนี้นะตัว เอา
อือๆๆๆๆมันหลุด
บ่
มันหลุดเข้าปาก
บ่
ใหญ่โพดใหญ่โพดกัดออก
อ้าวโอ้ยไงพวกเดี๋ยวป่าออกเด้อ
อืม
เอาหรือบ่
เอาอิหยังคะเดี๋ยวเราเบิ่งเมนูก่อนมีอิหยังแหน่เนาะพี่น้องมาแล้วอันนี้คือ
มาแล้วจ้า
ตำรวมทะเลเนาะ เอื้อยเพิ่นกินเพอ
ตัวนี้ คือ
<laughs> แต่ว่ายังอีกตำหนึ่งนะแม่นบ่ยังอีกครกหนึ่ง
นั่งอีกลำตอน
เออแต่ว่า บ่รู้จะไปตำแนวใดตำมันนั้นเนาะ เดี๋ยวหาสิลองซีมพี่น้อง
มันมีกุ้ง น้ำบ่
ฮะ
มันมีกุ้งน้ำบ่
บ่มีเฮ้ยจะอยากกุ้งบ่ ตอนปลาหมึกเจ้าเอาบ่ล่ะ ฮะ
เอาบ่ลูก
อันเนี้ย
เอาตอนปลาหมึกเนาะ ฮะ
ข้ามไงบ่ อยากกินอยาก
เอาคำหน่อยๆเอา อืม
แซ่บอยู่
อืม
บ่
มันก็ข้ามง่ายๆอีกปลาบือ
เอาปลาหมึกคำใหญ่ๆบ่ลูก
มันคำใหญ่โพดว่าเพิ่นบ่ค่อยมักกินคำใหญ่เนาะ
โอ้เอาตัวน้อยเนาะคำน้อยๆเนาะ นี่เด้คำน้อย
อืม
มันมีแบบพริก
อ่ะ
มันมีแบบพริก
อืม
โอ้พริกออก
ก็อยากอยู่บ่บัดนี้
มันมีแบบพริก
เอาลูกเอา
อืม เป็นจั่งใด
แซ่บบ่
หือ คอมเมนต์ให้ฟังแหน่ติ
ฮะ
แซ่บอยู่ได้เนาะ
อืม
อะดู
แซ่บอยู่บ่ลูก
สิเผ็ด
อืม แซ่บ
เหมือดบ่จักเบิ่งในกล่อง GoPro คือจะมืดๆเย้อันนี้คือน้ำซุป
น้ำซุป
น้ำซุป
ถ้าเป็นตำบ้านเรานี่ต้องมี
ร้อนจ้ะ
มันจะต้องมีน้ำ
น้ำซุปเนาะ
เอาลงไปล้างก่อน
ซุป อืม แม่นนะคือจั่งกวางดีบัดนี้
อืม
ถ้าอีกตำหนึ่งถ้าเบิ่งหน้าตาอีกตำหนึ่งตัวนี้หั้นแซ่บอยู่ อืม
แซ่บแซ่บ
มันจะออกอันส้มๆมันหวานเนาะ
อืม
แซ่บกว่าเจ้าของตำอยู่ดอก
เปรี้ยวหวาน เจ้าของตำน่ะบ่เป็นตา
แซ่บกว่าตำบักหุ่งเจ้าของอยู่ดอก
เอาอีก อันนั้นอีก
โดนๆเทื่อเนาะพี่น้องแบบว่าเราได้มา อันนั้น มากินอันนั้นตำส้มนอกบ้านจั่งซี้นะเนาะปกติหั้นคันอยากหั้นบ่ซาตำส้มนี่ก็ตำกินเองเนาะตำโคก
จนได้ จนได้ตำกินเอง <laughs> บ่ค่อยได้ออกมากินดอก
แม่น บ่ค่อยจะได้ มากินดอก แต่ว่าคันอยากส้มแห้งๆก็อันนั้นปิดบักหุ่ง
นี่
อยากกิน
ซื้อบักหุ่งมาตำจั่งซี้นะ
ปลาบึกอีก
มื้อนี้มีโอกาสได้ออกมานอกกับเอื้อยเนาะ
แม่อยากกินปลาบึกอีก
ก็ได้พากันมาแวะกินตำโดนๆเทื่ออยากกินปลาหมึก
แม่นพี่น้อง
ข้ามง่ายพอ
อีก โอ้
เบิ่งเนี่ยป้ากบให้ซั่น
มักกินคำน้อยๆแต่ว่าคนผู้นี้ นี่ อืม ของเราบ่น้อ
ที่นั่งร่างทะเลนี่ทีตัวนั้นตามตอนซื่อ
ของเรา
ตำตอนโอ
บ่ตัวนี้ตำตอ้น โอ
ๆมันของ
้เฉพาะ
โอ้อันนี้ตำตอนอันนี้ตำทะเลโอ้
ตัวนี้ตำทะเล
มันจะต่างกันตรงที่ว่า
โอ้
นี่ มันจะมีหอยนำเนาะพี่น้องมีกุ้ง แล้วก็มีปลาหมึกโอ้อันนี้คือทะเลแต่ว่าตำตอนนี่มันจะมีแบบว่าเป็นตีนไก่นำเนาะโอ
ตีนไก่ลูกชิ้น้
เป็นตาแซ่บ ไป
ลูกสาวอยากกินหอย
ปาดจะบอกว่า เกี่ยงเนาะพี่น้องสองคนกิน
เกี่ยง เพิ่นก็เกี่ยงเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> เพิ่นน่ะหอยกินผู้เดียว
สองคนกินขนาดเดี๋ยวเฮาก็สิได้มื้อแล้วบัดนี้
เนาะ
เพราะว่า
แม่อยากกินน่ะ
อยากกินน้ำบ่ลูก
อิ่มแล้วดิ <laughs> เพราะว่าอิ่มแล้วดิ
ก็ว่าสิบ่เบิดจ้ะ
<laughs> คิดว่าสิบ่เบิดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันก็
เซย
เพิ่นแฮ่งเทิงเผลอเทิงคือว่านะเพิ่นบ่ค่อยกินตำปานใดบ่จ๊ะ แต่ข้อยกินหลายกว่า
กินคือกัน ก็ยังกินเพอกิน
ไปพี่น้อง เมื่อ
กินหลายจังบ่อ้วน
ไปพ้อกันเพื่อนมานี่เนาะ นี่พี่น้องตอนนี้เฮาก็มาเฮือนอีพ่อเนาะหลังจากที่เฮามาแต่อันนี้แล้วเฮาก็สิเอาปลาที่ซื้อมาฝากอีพ่อเนาะพี่น้องคิดเห็นเราแบบว่าเรามักกินปลาคองค่ะนะพี่น้อง มักกินแบบว่า เราเห็นปลาค่ะเราจะมักแบบว่าก้อยมักก้อยมักลาบจังซี่นะก็เลยซื้อมาฝากแล้วเนาะนะเอาไปให้พ่อใหญ่อะ ล่ะเอ้ย นี่เอาไปให้พ่อใหญ่เด้อเด้อไปย่างย่างย่างโอ้เสื่องอีกโทษโทษเอาถือดีๆนะเฮ้ย ก็บ่ได้เบิ่งซะนะหาซื้อเป็นธงค่ะก็เอามาเบิดเด้อจักหน่อยจักหลาย อีพ่อเพราะว่าอีพ่อเรากำลังมาแต่นะเนาะพี่น้องนี่ก็ค่ำแต่ว่าพ่อจะมาแต่นะบ่
นี่ก็ลักษณะปลาหยังปลาเปลี่ยน
ปาด เออ
ปลาปากกับปลาเปลี่ยน
ซื้อมาแต่อันนั้นปุละฮะ
เน่าบ่บ่ทันได้เน่าบ่เนี่ย
จักได้เฮ้ยเห็นเขามาหลอกขาย
ไก่โอ้
เขามาแต่เมืองใหม่พุ
ปลาขึ้นได้นี่เนาะ
ปลาขึ้นบักได้หลายหนึง
โอ้
ปาด เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูหยังกิน
เฮ็ดลาบได้กินลาบบ่ได้กินลาบโดนเลย
แนวมักกี่พอเนาะพี่น้อง
ก้อยก็บ่อยากบ่อยากลาบ
เพราะว่าเราหันบ่วัดเวลาเห็นปลายามใดเราสิอันนี้ เราจะบ่วัดอันนั้นซื้อมาให้แน่เนาะเพราะว่าเรา หัน มากินก้อยกินลาบก้อยปลาลาบปลาหั่นน่ะพี่น้อง แม่นางคิงก็เทนยามใดก็จะซื้อมาฝากเพิ่นเนาะ เฮ็ดอีหยังล่ะ ฮะ หาเอาผักบัดนี้ผักกะเหล่าหลายอยู่บ่พอใช่ค่ะ ข้อยก็บ่ได้อันนี้
โลนึงแห
ข้อยบ่ได้เบิ่ง25,000นะ เบิดถุงเลย
โอ้ถูกแล้วเนาะ
เออ
ปลาถูกเด้อนี่ปลาเปลี่ยนนี่ ปลาเปลี่ยนปลาสกาง ปลาปาก
แต่เป็นปลาคองเนาะ กับปลาคองค่ะเนี่ยเขาบ่มาแต่อัน
ปลาคองนั่นจัง
ข้อยก็ซื้อมาแต่เพจผู้ใดถามมาหอเทือน
เข้ามายังมาออกไปไปนะ
สามเขาหล่ออีกเออ ป้าป้าดูป้า ก็สิเป็น อันนี้บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็เป็นคลิปแบบว่า
เออถือใจแล้วตัวใจเขาในนั้นแล้ว
ไปอันนั้นกับป้าแล้วก็เห็นปลาแล้วก็ถึงคิดอันนั้นเห็นอีพ่อเนาะคิดว่าสิอยากอะนะคือสิอยากเกาะอยากลาบก็เลยซื้อมาฝากเนาะ ก็สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบใจขอบคุณ FC เบิดซุหม่องซุบ่อนเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามา เป็นกำลังใจให้ช่องแม่นางคิงเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า